สบายดีก่อน
สบายดี
สบายดี เอฟ ซี พระเดชพระคุณทาน
เอฟซี พระเดชคุณทาน
สักจึก
สักจึก
มาแล้ว
มาแล้ว
พี่น้องเอ๋ย
พี่น้องเอ๋ย
พี่น้องเอ๋ย เมื่อกี้รู้ว่าจะได้เกาะ
ยัง
เมื่อกี้รู้ว่าจะได้เกาะ
อ๋อฟังการ์ตูน
ฟังการ์ตูน <laughs> ฟังการ์ตูนเนาะมื้อนี้มื้อนี้เป็นมื้อที่ เอ่อรู้สึกว่ามื้อที่ว่า ตั้งแต่เกิดมาเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เป็นคนทุกข์คนยากแต่ว่า เอ่อเฮาบ่เคยเฮ็ดเวียกแบบนี้เนาะแต่ว่าส่วนหลายเฮาสิเป็นคนมักแต่งอยู่ครัวกินเนาะเวลา ไปเฮ็ดเวียกซอยหมู่เฮาก็สิเป็นคนแบบนั้นเนาะ ไปแต่งอยู่ครัวกินเฮ็ดกับข้าวเนาะ ทำความสะอาดเนาะแต่ว่า ลุยๆแบบนี้แม่น อ่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเนาะครั้งนี้เป็นครั้งแรกเนาะ แต่ว่าบ่แม่นว่าสักจุกขี้คร้านจังซั่นจังซี้เนาะเพราะว่า เฮาใหญ่มากับเรือนครัวเนาะเฮาใหญ่มากับอ่า อยู่จั่งใดการเฮ็ดอาหารซี้นะ แล้วมื้อนี้มาเจอเวียกแบบนี้เท่ากับมีความสุขเนาะคือคือสักจึกได้เว้าแล้วคันสักจึกเป็นคนดุแบบนี้นะ <laughs> อยู่เรือนตัวเองอะดุแบบนี้ <laughs> รวยแล้วพี่น้อง <laughs> อันนี้เว้าความจริงเนาะบ่ได้บ่ได้ปรุงแต่งเนาะเว้าความจริงเนาะแต่ว่าเรื่องอนามัยสวนบ่เรื่องเอ่อเก็บขี้เหงื่อบ่อันนั้นเป็นเวียกธรรมดาเนาะแต่ว่ามายกหนักๆหรือว่าเป็นญ้อนสักจึกล้มบ่ฮู้เนาะ ก่อนลูกสิฟังการ์ตูนลูกเหยียบหลังให้พ่อได้บ่ เนาะพี่น้องเนาะนี่แหละอ่าน่าฮักเด้ คืนนี้นอนนำไผ นอนนำไผ นอนนำไผนอน sakjeuk channel ละ
นอนนะแม่
นอนนำแม่ อืมอ้าวลูกมาเหยียบมาบีบหลังพ่อก่อนบีบหลังแล้วพ่อสิเล่าการ์ตูนให้ฟัง อืม
ยัง
อ้าวบ่เฮ็ดแบบนี้ลูกแอวพ่อให้สิครับ เหยียบดีๆลูกเหยียบเหยียบดีๆลูกเหยียบดีๆเออเออเออเหยียบขึ้นมาเหยียบขึ้นมาเออ อืมเหยียบขึ้นมาเออ อืมอืมน้องเต้าก็เหยียบให้น้องเต้าก็เหยียบ เหยียบดีๆเด้อลูกเด้อพอใต้ป้าได้เหยียบจังซั่น เหยียบดีๆลูก เออน้องเต้าก็ขึ้นมาเออเหยียบขึ้นมาเทิงเลย อืม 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 เอามาเหยียบกันมาเหยียบกันถ้าฉันบ่เล่าการ์ตูนให้ฟังไหนเอออืม เหยียบดีๆลูก
ต่อเฮาจุด ต่อ
เออ
ต่อ
อืม
เก็บมาลุ่มได้
อืม อย่าไปลุ่มได้น้องเต้า ไอ้ยงอย่าขึ้นเทิง เอออย่ามองนี่เด้อ อืมดีมากเลยดีมากเลย เออค่อยดิลูกพอตายป่าได้เออ เยี่ยมมากๆเลยเอาเหยียบเติมเหยียบเติมบนหนึ่งพอเราการ์ตูนให้ฟัง จากห้านาทีเนาะเหยียบเติม อืม
พอแล้ว
ยัง
ยัง
เหยียบเติมอืม อืม
จัดเป็น
อืมอืม
ยัง พอแล้ว สักจึกพอแล้วเนอะ
ยังยังเธอ
เก็บตังค์ก่อนบ่
อืม
พอแล้ว
เอามาบีบแขนมานี่ บีบแขนก่อน บีบแขน
เจ็บบ่
บีบบีบเอามือบีบ เออเออเออเอาน้องเต้าน้องเต้าเอามือบีบ
รีบแม่
น้องเต้าก็มาลงมาบีบ
พอแล้วบ่
นะบีบบีบบีบขึ้นมาเทิง
ไอเดีย
เอาน้องเต้ามาฝั่งนี้ เออบีบคนละฝากเลยเออมา มาลูกยงมา เออบีบบันนี้แล้วพอเราการ์ตูนให้ฟังเลย
แล้ว
โอเค เอาสมเสย อ้าวพอมีรางวัลให้ก่อน อ่ามีรางวัลให้เนาะ มีรางวัลมีรางวัล เยอะ ยี่ อ้าวลูก
ขอบใจ
อ้าว
ขอบใจเด้อ
เอ้ย อ้าว
ขอบใจเด้อ
หอมแก้มกัน
อื
ยี่
ลูกเดียวนะนี่
โอเคอ่ะกินก่อนกินก่อนพอเราในท่านให้ฟัง เราการ์ตูนให้ฟัง
อืม
มันยังไปถิ่มใจเหงื่อ ไปถิ่มไปกินก่อนไปกินกินให้หมด นี่เอาใส่ถุงยางก็ได้นี่นี่ถุงยางมื้อเช้าแล้วลูกไปถิ่มใส่กระตาทิ้งงา
เออ ไหน
โอ้พี่น้องเนาะโอ้ยหมวกก็จะหล่น หรือว่าเป็นเพราะว่าสักจุดกดขี้ทั่งบ่พี่น้องเนาะรู้สึก เมื่อยนะ ตุ้ม อยู่เทิงนะไปเท่า กดขี้ทั่งปึ้ง โอ้ยแม่เฒ่ามีบ่มาเบิ่งลูกซ้ำ ลูก แม่เฒ่ามียังบ่ไปเบิ่งลูก
ไปเบิ่งนะ
ลูกบ่ได้เอ้ย เก็บ
นี่เราก็ไปเบิ่งน้อง
เก็บนี่ เก็บนี่ เป่าไหมเป่า
เออเป่าแล้วบ่มีมันเนี่ย
บ่มีมนต์ว่ะ
มีมันน่ะก็เป่าอันนี้บ่มี
พ่อเฒ่าจันมีมนต์บ่
นี่ก็มีมันไปเสมออีมือหกมือ
พ่อเฒ่าจันมีมนต์บ่ พ่อเฒ่าจันมีมนต์
อันมีมันน่ะก็เป่าอันนี้บ่มีมัน
นะ มาลูกมา มาเล่นการ์ตูนเนาะ
ตัดตุน
อ่ามานั่งนี้น้องเต่านะ น้องเต่าเอ้ย
เต้า
เบิ่งการ์ตูนเด้อ มานั่งนี้ เออทีมนี้
เสื้อนี่เสื้อนี่เสื้อนี่
ทีมทีมใช้ทุ่งย่างกันลูก
ตัวอย่างนี้ เออ
เออมื้ออื่นเราเอาไปทิมใส่กระตาขี้เหงื่อเด้อ นั่งนี้
การ์ตูน
การ์ตูนพี่น้อง การ์ตูนเป็นการ์ตูนบ่อาบน้ำเลยเนาะแหล่หมดเลยชาวกิฟซี่นี่เนาะ วินาทีนี้เป็นต้นไป ขอเชิญพระเดชพระคุณท่าน หับชมและหับฟัง การแสดงละครของน้องกิฟซี่จะมาปรากฏกายถึงเวที เพื่อบ่เว้าหลายใหญ่ห่างขอเสียงตบมือ ไผตด ไผตด ลูกโอ้ยลูกเต่ามาตดให้พ่อดมแท้ ไผตดลูก อ้าไปได้คำจีบเลย ฮะ ไผตด
เต้า
อีเต่าโอ้มื้อหน้ามื้อหน้าคันลูกปวดตดเลยลูกย่างออกไปใกล้ๆแล้วปุ๊ดอยู่พุ่นเด้อ เห็นบ่ตด ตดอันน่ะให้กันดมบ่ดี เด้อเป็นเด็กเป็นเด็กบ่ดีลูกบ่ตดไผตด ไผตดได้ขนม
เต่า
ไผตดได้ขนม พอสิเอาขนมให้
เต่าตดเด้
แม่นบ่ อ้าวเพื่อบ่เป็นการเว้าหลายใหญ่ห่าง ขอเสียงคันว่าขอเสียงตบมือเลยเด้อเด้อ ขอเสียงตบมือดังๆให้เด้อ แตงตะแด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 ง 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 แตงแทงแทงแทง สบายดีท่านผู้ชม น้องเองมันชื่อว่ากิฟซี่ มื้อนี้น้องสิมาแสดงเป็นมือที่สอง อ้ายอย่าเฮ็ดจังซั่น แม่งเจ็บขา เจ็บขา สบายดีบ่น้องเต้า สบายดีบ่หอมแก้มเด้ อ่า อ่า หอมแก้มเด้ เอ้ยมื้อนี้กิฟซี่ก็ได้เฮ็ดเวียกเฮ้ย เฮ้
เฮ้ยเฮ้ย มื้อนี้กิฟซี่ก็ได้เฮ็ดเวียกหนัก
แบบแบบ หยุดหน่อยนึง
เฮ็ดเวียกหนักซอย ปลุกเฮือนให้กับบ่าวนูน แล้วก็อ้ายเจ็บก้นหมดเลย โอ้ยเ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 อ้ยจิกกระเดียบเอ้ยเอ้ยจิกกระเดียบ ไอ้ยายจังชัน ไม่น่ารักเลยเอ้ย บ่เฮ็ดน้องเจ็บ น้องเจ็บ นอนนำน้องเต่าดีกว่า อืม
ดุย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  ดุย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  น้องยง
น้องยง ชื่อยัง น้องชื่อยัง
ชื่อกิฟซี่ลูก
สี่สิบสี่
เออชื่อกิฟซี่
สบายดีน้องชื่อกิฟซี่ มื้อนี้น้องสิมาแสดงละคร ให้น้องยงเบิ่ง ตะเรงตะเรงตะเรง
อุ้ย
ตะเรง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 
อุ้ย
ผู้ใดตีคอยคอยสิกินหำมันเฮ้ย เฮ้ย ไอ้ตายหน่อยว่านี่นะ โอ้ยเจ็บหูเจ็บหู เจ็บหู เฮ้ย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 เจ็บหูเฮ้ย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  เฮ้ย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 มันน่าบ่เล่นน้ำ
ตายเลย
ตายแล้ว
นี่ตายแล้วมานี่นะ
ตายแล้ว
ตายเลย ตายเลยขอโทษไหม ขอโทษเด้อ
มันมีอยู่หันจุดช่องไผ่อันนี้นะ
เด็บนี่เนี่ย
มันนั่งใส่หัวนี่เราเอง
นี่
อันใบนี่นะ
ใบ
คอนี่นะ อันแล้วแล้วอ๋อหันตัวเก้าน่ะเนี่ยหันสองอัน
วะ
เราอยากใส่ก็ใส่ข้างหลัง นัดซื้อดอก ขอให้ซื้อดอก
แนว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 
บ่ตีน้องเด้อน้องเจ็บ
น้องเจ็บน้องเจ็บสิเจ็บ
กินไปตัว วะ
ไอ้ต๊ดเมื่อกี้นี่เหม็นเหม็น น้องเตาใช่ไหม น้องเตาเป็นบ้าต๊ดนะ น้องเตาต๊ดเหม็น บ่แม่นน่ะไอ้ยองต๊ด ไอ้ต๊ดดีเนาะคิดกันคิดกัน หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม นี่ต๊ดใช่ไหม
ไอ้ยังตดเห็นป่ะเฮ้ยเฮ้ยเบิ่งนมตดกันเบิ่งนมก้นกันให้ตดมื้อนี้สาวน้อยรู้สึกเมื่อยหลายสาวน้อยก็เลยอยากไปพักผ่อนสาวน้อยขอขอบใจที่ท่านผู้ชมให้เกียรติติดตามมื้อหน้าสาวน้อยสิมาแสดงอีกครั้งมื้อนี้เด็กแล้วน้องเต้าน้องยง Good night ขอลากันเด้อท่านผู้ชมเอ๋ยไปเลยเด้
มัด มัดของ
อติ้วอ้าวพี่สี่อยากนอนละจบละครนะฟังนิทานนะเนาะฟังนิทานบ่ฟังบ่
หนึ่ง
ฟังนิทานบ่
คันแตะกี้แต่ก่อนเงินเราได้แล้วนะ
ฟัง
อืมตะกี้แต่ก่อนนะมียักษ์ตัวหนึ่งรู้จักยักษ์บ่
แทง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 
ยักษ์ตัวใหญ่ๆมาสอกหาเด็กน้อยผู้ใดถิ่มขี้เหงื่อสะทรายยักษ์สิมากินตับบ่เห็นพ่อบ่เห็นแม่เลยถ้ามีขี้เหงื่อแล้วยักษ์ตัวนั้นสิมายักษ์ตัวบักใหญ่เลยใหญ่ส่ำฟ้าขามันส่ำต้นเต้าตามันส่ำลูกมะพร้าวแขวมันส่ำเสียมดังมันซ้ำซ้ำท่อน้ำ
อืม
มันสอกมันกินขี้เหงื่อมันกินขี้เหงื่อขี้เหงื่อขี้เหงื่อ
ยานบ่
หันมันเห็นผู้ใดถิ่มขี้เหงื่อแล้วมันมีขี้เหงื่อแล้วมันจะมาหามันแบบเล็บมันดำยาวมันฉกไป
อืม
ฉะนั้นคันบ่ให้ยักษ์นี่มาบ่ต้องถิ่มขี้เหงื่อบอกแม่แพทย์เด้อบอกแม่เฒ่าแพทย์แด่ถิ่มขี้เหงื่อเนี่ยมันนึงยักษ์มาแหละยักษ์มากินมันแหละย่านบ่คันย่านแหละ
ย่านบ่บอก
ย่านบ่
ย่านมือ
มันตัวใหญ่เด้ตามันเล็บเลยเอ๊ะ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  มันมักขี้เหงื่อ ฉะนั้นขี้เหงื่อนี่ต้องเก็บเก็บเก็บแล้วเอาไปทิ้ง บ่ให้ยักษ์มา เข้าใจเนาะ ฮู้บ่ คันลูกถิ่มขี้เหงื่ออยู่นี่ยักษ์ก็มาอยู่นี่ ยักษ์ก็มานอนนำลูก กอดเป่าเลยอ่าอ่าจังซี่
ยานเลยด้วย
เนาะ ฉะนั้นล่ะบ่ถิ่มขี้เหงื่อเด้อลูกเด้อ ถิ่มขี้เหงื่ออยู่นี่ยักษ์มามื้ออื่นเลย ยักษ์บ่มัก ยักษ์กินขี้เหงื่อเลยยักษ์เห็นขี้เหงื่อ นี่พ่อเฒ่าจันยังเคยเห็น เจ้าก็เคยเห็นยักษ์เนาะ
อืม
เนาะแม่เฒ่าเนาะ
นี่ก็
เจ้าก็เคยเห็นยักษ์แม่นบ่
อืม
พอได้ถิ่มขี้เหงื่อแล้วยักษ์มาแม่นบ่ แม่นบ่
แม่นแต่ว่ามันมัน
เออ พอได้ถิ่มขี้เหงื่อแล้วยักษ์มา ฉะนั้นเป็นเด็กคำฮู้บ่ต้องถิ่มขี้เหงื่อ ถิ่มขี้เหงื่อยามใดนี่ยักษ์มายามนั้น ไอ้ยงฮู้ยักษ์บ่ มันโตคิ้วใหญ่ๆ
มันใหญ่นี่
อืมแม่เฒ่ายังเคยเห็น
มันยานกู
ตาก็ใหญ่
มันยานตาขยายนี่
แขวก็ใหญ่
ยานมันยาน ยานเนี่ย
เล็บก็ยาว
ถ้ามัน ยาวกู ยานโอ้
ย่าน ฉะนั้นอันบอกแม่แพทย์เด้อ ว่าขี้เหงื่อบ่ทาทิ่มอยู่นี่ ทิ่มขี้เหงื่อแหละยักษ์มา เด้อ ไอ้ยงหูเลยติ ผู้ใดทิ่มขี้เหงื่ออยู่นี่เจ้าเก็บบ่นึงยักษ์มาหา
มิดเลยเนาะ เดือนเนี้ย
เนาะ เนาะ อ้าวเรื่องนิทานยักษ์ก็จบลงไปเนาะ <laughs> อ่ะต้องมาชมเชยในบรรยานนี่เนาะ <laughs> นิทานยักษ์นี่บ่อยากจบปานใดเนาะ ลูกอย่าถิ่มขี้เหงื่อเด้อ เออลูกถิ่มขี้เหงื่อเลยยักษ์มา จับลูกไปนี่บ่เห็นพ่อเห็นแม่เลยเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืม
บ่เห็นเลยเนาะ
มันก็
มันสิยันยันยากสมมุติอย่างนึง
ไปเลย
อืม อยู่ห้วยเมียงบ่มียักษ์
อืมยานนี่
เนาะ
นี่
บ่มีขี้เหงื่อเนาะ
มันก็นี่แหละเรื่องนี้นี่แหละ
คนใดมีขี้เหงื่อแล้วยักษ์มาหา อืม ลูกเต่าบ่ถิ่มขี้เหงื่อเด้อ ลูกเต่าเอาไปถิ่มใส่กระตาขี้เหงื่อเด้อ เห็นบ่
แม่นเนาะ
เห็นบ่ อ่าเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็คือกิจกรรม อ่าชื่อว่าจะได้กิจกรรมก่อนนอนเนาะพี่น้องเนาะน้องเต่านี่เราย่านน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ย่านน้อยหนึ่ง เนาะ
ยาน
ย่านไม่เท่าเคยเห็นยักษ์แม่นบ่
ไปนะ ยานก็ปกมานะ
เคย พบมาแม่นบ่
อืมปกมาแล้วก็ยานก็ปกมา
อืม
นั่นแหละมาอยู่อันนั้น นำขึ้นไปเอาจากผลเนี่ย ลูกฟันเราเรากิน มาเนี่ยเป็นไรหัน
โอ้มันมานี่ยักษ์น่ะ
อืม
แขวบักใหญ่แม่นบ่
เออยันเนี่ย
ย้านแม่นบ่
ตายันแถวมันใหญ่
โอ
มัน้ใหญ่โพด ตาก็มันใหญ่
ตาก็ใหญ่
อืมยัน ไป
ย้านเนาะ
ยันเนี่ยก็ไป
อืม
อยู่ไสเฮ็ดอยู่ไส
มันเสียเขาก็
เห็นยักษ์อยู่ไส
อืม
เฮ็ดอยู่ไส
โอ้ย
ไปเมียง
อืม
โอ้
เอาดีๆมึงดู
แม่เฒ่าเห็นยักษ์
อืม
มันโตจั่งใด
ตาใหญ่
ต้นจะ เอาขึ้นไปเอาตัว
เจ้าขึ้นไปแล้วไปโจะ
อืมไปเจาะหัน แล้วไปเจาะหันเนี่ยก็ เอาเบิ่งเอายานเนี่ยก็ลงมา
โอ้
ลงมา ไปไป นั่งดีอยู่อันนี้ ไปเขาไป
ลีไว้ เราลี
ฮะ
เปลี่ยน
เราลี
โอ้เจ้าเห็นแล้วเจ้าย่างจั่งซี้
อืมสัญญาอันนี้
ยักษ์มันกินหยังแม่เฒ่า มันกินหยัง
อัน เขาเอา นั่งเขากินอันกินยังเหรอ เนี่ยเขาเบิ้งยันเนี่ยเขาก็ตกมาอีกแบบอย่างนี้
โอ้
เนี่ยเขาเน้นเอา ไปย่างไปย่างไปย่างไป เนี่ยเขาเบิ้งยันเนี่ยมาดินั่งเนี่ย
อืม
มาดินั่งก็เอาเครื่องนี่มา
บ่มาเลยแม่นบ่
มาเลยมาคือ
โอ้
อายุอัน ไปห่างน้อยนี้ หมอ เป็นทหารอยู่อยู่นี่เนี่ยก็ไปเสมอเสมอเสมอ เขาย่างมาพูด เขานอนนอนนอนสามคืนหกคืนอันนี้มาหอดนี้ แล้วย่างมามาหอดนี้ เราบอก มือนั่นบอกไป ยาน
อืม
ให้เท่าแพทย์เล่าเรื่องยักษ์
ยานเสีย เขาย่างไป
ที่ไปเท่าแพทย์เล่าเรื่อง
แม่เฒ่ามี
เออไปเท่ามีเล่าเรื่องยักษ์
อืม
ไปเกิดมัน ทางเขา ย่างไป คนเราเขา คนเราขึ้นไปสังซีแล้ว ช้างเขาลงมาสิ
อืม
เขาก็ขึ้นไปสังซีเอา จวบหัน จวบแล้ว เขาบอกน้อยหนึ่งเอายันเนี่ยลงมา
โอ้เราเห็นแล้วเราก็ย้านลงมา
เขาย่างไป ย่างไป
เป็นตัวไปได้ลองห้ามเราซึมดู
โตใหญ่บ่
ย่างไปก็ใกล้สักน้อยนี่ เอาเครื่องมัน แดงอันมามาทางนี้
อืม
ลีกเว้นเว้นทางนั้น
มาทางนี้เดินมามาหอดเนี่ย
แต่ว่าเราเห็นแล้วเราหลีกนะ
อืม เว้นทางเว้นเว้นมา
เนาะ
เป็นตัวใดๆหลวงห้ามเราดีมดู
โตใหญ่บ่
ตัวใหญ่บ่
เขาไป เออเขาไปห้วยอันห้วยหนึ่งอันมันนะแม่นเขาบ่ไปเขาไปห้วยหนึ่งห้วยแม่ยานโอ้
อืม ย้าน
ครับย่างสำนีบ่
เลยจับที่
ใหญ่ส่ำใด
โอ้ยใหญ่โพด
ใหญ่กว่า
ยานโพด
อ้าวเนี่ย
ยานเข้า
เมื่อกี้นี้เฮ็ดว่าเฮ็ดว่าหนึงนะเราอย่างว่าใหญ่กว่าเด้
คนพบ อืม
ใหญ่กว่าบ่
ใหญ่ ใหญ่เลยสูง
สูงบ่
สูงอีก
ก็ย่างไปย่างไปย่างไปเอาใกล้แล้วก็เอาผ้าห่มนั่นมาย่างมาแม่นมา
โอ้เราใกล้แล้วเอาผ้าห่มตุ่ม
นี่ยัน
ญาติ
ย้าน
เออเป็นสมโพธิเลยเด็กน้อยเขาญาติรู้มันเขา
คันเคยเคยอันนั้น
เห็นแถวไปเท่า
เนาะ
คันอันอันนี้กับอัน
นี้เห็นแถวแล้วบ่เขาฟัง เขาเด็กน้อยนี่เห็นบ่
ก็เขาไป
เด็กน้อยเห็นบ่
ไปวันนาเวนพุ่น
เจ้าเห็นบ่
บ่เห็นบ่จวบ
ยงเห็นบ่บ่เห็น
เจ้ามันนี่ก็เห็น
อืม
เจ้าก็พาเห็นน่ะอีพาเห็นเด้
เขาไป เขาไปวันนาเวนพุ่น
ไผเห็นเด้
นี่ก็บ่เห็นอันนั้นก็บ่เห็น
เขาเขาตัวจันเห็นบ่
บักคำมันน้อยอันบักคำมันน้อยเป็นพอหันก็บ่เห็นไปวันนาเวนน่ะ
คำน้อยก็บ่เห็น
ไปนี่ไปวัน
อ่าพ่อพ่อพ่อเฒ่าจันเคยเห็นบ่
ปากคุณ เห็นนี่นี่เนี่ย
บ่เห็นเหรอ
ก็ไปแล้วก็อยู่นี่
เออ
เออพ่อเฒ่าจันบ่เห็น
เพราะว่าเราไปเลาะอัน
อืม
เอาไปคนเดียวคนเก่ง
เป็นคนเดียว
ไปพูน
คนเดียวคนเก่ง เป็นคนเดียวคนเก่ง
เก่งเอาไปพูนแหละ อยากกินน้
อยากกินน้ำอยากกินน้ำ
อยากเข้ามา
น้ำนี่ใช่
ให้แนะนำเนี่ย
น้ำเขาน่ะ
โอ้โหเนี่ยมีแต่
น้ำอยู่ใน